อาลัยพี่เจียนเจ้าหน้าที่สวนสัตว์ดังถูกห้าสิงโตขย้ำเสียชีวิตทราบเหตุลงจากรถแล้ว The Keypoint News จะสรุปให้ฟังค่ะ เกิดเหตุสลดในสวนสัตว์ชื่อดังแห่งหนึ่งในกรุงเทพเมื่อพี่เจียนเจ้าหน้าที่สวนสัตว์ถูกสิงโตห้าตัวรุมขย้ำจนเสียชีวิต มีรายงานว่าเจ้าหน้าที่เดินลงจากรถเนื่องจากทำของตกออกมานอกรถ จากนั้นสิงโตตัวหนึ่งซึ่งอยู่ห่างออกไปประมาณ สิบ เมตร ค่อยๆเดินเข้ามาตะครุบเจ้าหน้าที่จากทางด้านหลัง ก่อนจะลากเจ้าหน้าที่ไปกับพื้น แล้วค่อยๆกัดร่างของเจ้าหน้าที่ จากนั้นสิงโตอีก สามถึงสี่ ตัวได้เข้ามารุมกัดร่างเจ้าหน้าที่จนบาดเจ็บสาหัส ท่ามกลางสายตานักท่องเที่ยวที่ตื่นตระหนกและพยายามบีบแตรเพื่อให้สิงโตปล่อย รวมถึงตะโกนขอความช่วยเหลือ อย่างไรก็ตาม ล่าสุดมีรายงานว่าเจ้าหน้าที่เสียชีวิตแล้วที่โรงพยาบาล พี่เจียนทำหน้าที่ดูแลเสือและสิงโตมากว่า ยี่สิบ ปี และสามารถถ่ายคลิปเสือและสิงโตโดยไม่มีเครื่องป้องกัน และเสือและสิงโตก็นอนหมอบอย่างใจเย็น ทำให้ประชาชนตั้งข้อสงสัยว่าเกิดจากการที่สิงโตไม่ได้รับอาหารที่เพียงพอหรือไม่ เนื่องจากมีร่างกายซูบผอม และปกติก็คุ้นเคยกับเจ้าหน้าที่ดี The Keypoint News ขอแสดงความเสียใจด้วยนะคะ